น้องหยกสวรรค์ส่งฉันมาเกิดเพื่อเป็นพญาอินทรีที่โบยบิน คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแบ่งปันข้อมูลข้อคิดและเพิ่มพลังบวกขึ้นไลฟ์ได้ให้ได้ทุกวันนะ อันนี้ก็เริ่มต้นนะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะก็ขึ้นไลฟ์ให้ได้อย่างน้อยวันละครั้งนะคะ ทุกคนแล้วก็ครั้งหนึ่งก็ขึ้นสักประมาณนะคะ 60 นาทีเป็นอย่างต่ำเนาะแต่ถ้าใครแบบไม่สะดวกจริงๆนะทุกคนเอาจริง ๆนะคะ อย่าไปซีเรียสกับเรื่องเวลา 5 นาที 10 นาที 30 นาทีก็ถือว่าเราขึ้นไลฟ์แล้วนะ มาเสนอหน้าให้เพื่อนๆดูว่าเอ้ยวันนี้ฉันมาไลฟ์นะ อะไรประมาณนี้นะทุกคนโทรศัพท์หลักอะ่ะเราอาจจะต้องแบบลงทุนกับเขานิดนึง เพราะว่ามันต้องใช้ฟังก์ชันเยอะ อย่างของน้องหยกเองอะ่ะก็มีตัดต่อคลิปต้องอัดคลิปต้องอะไรตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะต้องแบบใช้งานเยอะมากนะคะ เราก็จะต้องแบบมี memory ที่เยอะพอนะคะจะได้แบบ save งานของเราเนาะไว้โพสต์คลิปไว้อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนนะคะส่วนเครื่องที่รองลงมาเครื่องยี่ห้ออะไรนะ vivo หัวเว่ยหรือว่าเสี่ยวมี่ก็ได้นะทุกคนก็เป็นทั้ง 5 อุปกรณ์นะที่เราจะต้องใช้ที่หน้าไลฟ์ของเรานะคะ การที่เราจะจัดมุมไลฟ์ของเราเนี่ยให้พอดีไฟเฟยส่องมาแล้วมันจะได้พอดีได้ความหน้าใสได้ความหน้าเรียวของเราเข้าไปเนี่ยนะคะ เราก็ต้องวางตำแหน่งของมันให้ถูกต้องด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบเฮ้ยเรามีอุปกรณ์แบบพวกไฟพวกไมค์พวกขาตั้งกล้องฉากลงฉากหลังพร้อมเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเราวางในจุดหรือในตำแหน่งที่มันแบบมันไม่เหมาะสมมันไม่ได้องศานะ มันก็จะแบบไม่ได้ฟังก์ชันหน้าใสหน้าเรียวมาจากจินตนาการนิดนึงว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในห้องไลฟ์ของเรานะคะ เราอยู่ที่หน้าไลฟ์ของเรา มุมเนี้ยแหละ มุมตรงนี้เลยที่เราจะใช้ไลฟ์นะทุกคน เราอาจจะจัดสถานที่ให้ดูโล่งๆหน่อยนะคะ ใครที่แบบอยากยืนอ่ะก็ยืนไปนะคะ อาจจะมีโต๊ะตัวหนึ่งนะ ไว้วางโทรศัพท์มือถือเครื่องที่2ของเรานะคะ แต่ถ้าเกิดใครจะนั่งนะ เราก็ไปหาเก้าอี้แบบสวยๆปังๆนะแบบเก้าอี้เขาเรียกว่าเก้าอี้นางงามอ่ะคนรู้จักไหมเก้าอี้นางงามอ่ะตัวที่แบบใหญ่ๆอ่ะเวลานางงามเขานั่งเห็นไหมทุกคน พอนางงามเขานั่งเก้าอี้ตัวนี้ใช่ไหมคะเขาจะดูตัวเล็กๆนะคะ เพราะว่าเก้าอี้อ่ะมันตัวใหญ่มากแล้วก็จะมีพื้นที่แบบเยอะมากนะคะเรียกน้องหยกเรียกเก้าอี้นางงาม <laughs> ดูแบบว่าแพงอ่ะทุกคนนึกออกไหมแบบลุคแพงอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะการเราจะวางตำแหน่งนะเราควรจะวางยังไงนะคะ ก็คืออย่างนี้เลยทุกคนนะคะ เราควรจะดูจากฉากหลังเราก่อนนะคะ มันไม่จำเป็นนะว่าเราจะต้องแบบไปซื้อของอะไรแพงๆมาจัดหน้าไลฟ์ของเรานะคะ เอาที่เราสะดวกทุกคนทำแล้วมีความสุขนะคะ อย่าไปเบียดบังนะคะกระเป๋าตัวเองเยอะแล้วถ้าเกิดเราไปลงทุนอะไรมากแล้วเรารู้สึกไม่โอเค ไม่มีความสุขอย่าทำนะทุกคนทำแล้วต้องมีความสุขนะคะทำแล้วต้องไม่เดือดร้อนนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็เอาที่เรามีนี่แหละใช้ได้หมดนะคะ ทุกคนใช้ได้หมดนะคะ อาจจะเป็นผนังบ้านเดิมที่เรามีอยู่แล้วนะคะ น้องหยกจะมีสอนวิธีทำคลิปนะคะ ก็คือตัดต่อคลิปให้สวยนะคะทำหน้าปกสวยๆทำตัวหนังสือหัวข้อคลิปสวยๆนะคะ ไปดูได้นะคะ คลิปที่น้องหยกทำไว้นะคะ ก็จะได้อารมณ์สวยๆแบบนั้นเลยนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดคือหลายๆคนอาจจะ create ได้ดีกว่านี้นะคะ อยู่ที่ไอเดียและความคิดของแต่ละคน แต่ถ้าเกิดเรามีวิธีการปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดทำคลิปของเราเนี่ยให้ปังได้นะทุกคนนะ หลายๆคนก็คือปังจากคลิปนี่แหละนะทุกคน ใครสนใจก็ทักเข้ามานะ ถ้าคลิปนี้ดีกดติดตามกดกระดิ่ง คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดกาล